สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า พ่อสุก
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดแนวใดอีกมื้อนี้
นี่นะครับนี่
นี่พะนะ
ครับเบิ้งกันเลย
นี่แนวพาหากินพี่น้อง
โจมปักโตครับโจมปักโต
โจมผักอีตกโจมผักปอดจ้าพี่น้อง เอาทางนี้เฮ็ดหยังบัด
นี่ครับ แมงเม่าไว้ก็กี้กิน
โอ้ยแมงเง่าพะนะ มาโจมผักอีตกพี่น้องมื้อนี้หนาวหนาว พ่อใหญ่ปอม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับผมว่าอาบน้ำตั้งวันนี่
<laughs> จงไว้ถ้ามาอาบมื้อนี้ว่าซั่นพ่อใหญ่ปอมว่า
<laughs> นี่ละ
<laughs>
<laughs> มื้อนี้เราจะมาโจมป่าเด้อครับมื้อนี้
ที่จริงหมู่เจ้าพากันใส่ถุงขานำก็ดีเดะซื้อใส่ถุงเท้า
นิสัยมันบ่ถนัดเนาะ
มันบ่ถนัด เอ้าพี่น้องถนัดไผถนัดมัน
ว่า
ไปยากนี่
ได้ยินเสียงบ่อนอยู่ที่แต่ว่าป่าสิเข้าบ่คิดว่าเข้าละ คันมันคนก็นอนห่มผ้าละป่าก็ต้องเข้าหากไม้ละหากจอกละ
คัน
เพราะว่ามันหนาว
เอาอันผ้าลงอันใดเลิกๆเนาะพุ่งเอาแต่นั้นเนาะ
ไม่เด้อลงไม่เด้อ
จั่งว่าคอยเด้อพ่อใหญ่เจ้ามันบ่เห็นหุง
ดึงไอ้ ว่าย้อนผ่าขามไม่จังหวะนี้ ย้อนผ่ามันพัก
เดี๋ยวหมดทั้งขาม
ลงมาเลยขอบความ
ไป
โอ้หนาวบ่พ่อสุก
เติบ
นิดแน่ๆอยู่
สิแน่ๆอยู่ว่าซั่น
เอาเด็กเลยพอความไล่ฟังไปเลยเด้อ
เนี่ย ผมไปน้ำฟัง
ผ่าเบิดหม้องใดตัดหม้องหันติ
ไปน้ำฟังเลยอยู่ออกมาเลย ดึงไปแล้วอยู่มันออกมาพี่มันจังบ่เอาดึงลง
โอ้ย
เอาเน็ตลงเนี่ยเอาตีนลง
โอ้ยหนูมา
บ่หนาดอกตอนลงน้ำพ่อ
อากาศคือเย็นแท้
โอ้ยหนูมากิน
อากาศคือเย็นเถอะพี่น้อง
<laughs>
มาเล่นน้ำกันครับผม
ลงน้ำนำกันพี่น้อง
อากาศเย็นๆจังซี่
ปลาจั่งเข้าดีนบ่
ป่าจังเขาว่าซั่นพ่อปอมว่า
น้ำพอดีเลยสุดใจ
บัดนี้ เฮามา
อะ น้ำพอดีแล้วนี่
พอดี พอดีกับดึงไง
บ่เลิกเลย
แล้วมันก็สิมีนี่ครับสำรองเฮาอยู่
จ้ะ <laughs> เพิ่นหา
ดึงออกไป
กันบอดกันบอด
ไว้แล้ว
เดี๋ยวจะเป่าเด้อ
อันนี้ไงขึ้นได้บ่คันไงขึ้นได้ไงขึ้นแม่นี่ ค้อนนี่
อยู่ออกมาอยู่ออกมาเลยดึงไปเลยอยู่ออกมาเลยไป
ไม่บ่ได้แล้วครับเนี่ยเหงามัน
มันคือบ่ลงวะ
ลมอยู่นี่ปล่อยมาที่หรือดิ
อยู่พี่มันตื่นแล้วนี่ทางนี้มันหนา
เย่เลยเย่เลย
ต้องให้ใหญ่สุกเลื่อยไปเพราะว่าหม่องนี้มันยางมันต่ำมันยางยาก
เย่เหรอดินี่
อยู่สุใจ
พ่อเหยียบอันนี้ไว้
สุใจมาอยู่ทางหน้าพ่อแล้วอันนี้เห็นแล้ว
เหยียบไปก่อน
เดี๋ยวให้สุใจเป็นผู้ไปคือออกพ่อใหญ่ โอ้สิเฮ็ดกว่าเฮ็ดใหญ่แท้พ่อสุกสิบ่ลาบ่
บ่เป็นหยังดอกนั่นหม่องเอานี่ออกง่ายอยู่
เออ เออ พ่อลาพ่อสุขาพ่อวิทย์
เอา
ปวดลงผืดเด้อ
อยู่ดินหมดละเดี๋ยวนี้ พอ
เดี๋ยว
ตัดไปเลย ตัดสอดไปหาบริสุทธิ์
ตัดมาเนี่ยเลยเนี่ยไงสุกเนี่ย
มันผ่าวิทย์ผ่าบ่วิทย์ผ่าบ่
นี่ละมังนานี่ละเดี๋ยวผมตัดไป
ไปแหวกไปเลย
พ่อไอ้ปอม
ฮะ
วิทย์ผ่าบ่เพียผ่าทางพี่เบิดแล้วเด่น
เห็นอยู่ตัว
มันใหญ่โพดเด้นั่น เจ้าดึงผ่าไปนำบ่
ดึงเด้อ
ทางพี่มันผ่ามันเบิดแล้วเด่นทางพี่
เฮ้ยหมดจะใส่แล้วนี่ หมดทั้งทึ่งเราท่วงเอานี่ไหมดีของพี่
เอา ไปแล้วพี่น้อง
ว่าไอ้ตกหลุม
พากันลองไปแล้วบัด
เดี๋ยวไปทาง เจียงไปทางกับ ถนนจังไง อันนั้นเป็นบวกแน่น้อยนึง
มันหมุนไปแล้วหมุนไปแล้วลุกมา
อันนี้เป็นบวกนี่
ไปตกหลุมแล้ว
บวกนี่มันแบบ เลิกแน่
พออยู่ยันนี่ละ บาด
พี่น้อง พากันเลิงมาแล้ว
น้ำไหลกองไหล
โอ
กองไปตาโต๊ะอีกตัว
้ เลิงมาแล้วพี่น้อง
น่า เหรอ
โอ้มันหมานเด้อปู่เอ้ยปลาคอตัวใหญ่ๆเด้อ
โอ้มากวาดไงเดี๋ยวนี้
เอา
จังว่ามันกอดใหญ่ <laughs> มื้อเจ้าสิเฮ็ดแล้วว่าซั่นดอก
เอา แล้ว ก็มันก่อนใหญ่แล้วเขาเอาเบิดก่อน
<laughs>
เอาเบิดก่อน จองเหนียวเบิดเลย มันน้ำเบิดเลยที่ของ มันบวกนี่แล้วของเดียว
เออ
มันจอดง่ายบ่หยังดอก
คันน้ำลึกมันก็เฮ็ดง่ายเนาะ
บวกนี่มันจะเลิกแง่น้อยนึง
บ่ออกไปเดี๋ยว เอ้ย
เดี๋ยวเด้อ
แก่นๆนี่นะ
พ่อใหญ่เอาส่วนนี้มาข่อยสิดึงไว้ท่า
เดี๋ยวจังเอาไป ก่อน ที่พอข่อยมัดไว้อยู่นี่
บอกกับปูละตัว
ดึงได้บ่
อันเฮาดึงไป
บ่ยากเด้
จับไว้ดึงไปแห้งแล้วส่วนฝุ่นมันจะรุดลง
แม่จำไว้ซื้อจำไว้ซื้อ
เออ
อย่าดึงอัน
เออ
เพราะว่ามันเอาออกง่ายถ้าเอาฟัง
ดึงข้างมันรุดดิ เอาเฮามันจะเต็มพื้นผาด้วย
เต็มพื้นผาเลยนี่
นี่
เอื้อนว่าเต็มเลยล่ะนี่ เขาได้ครับด้วย
โอ้แต่ข่อยคือไหลลงน้ำมันพ่อใหญ่ข่อยคือไหลลงน้ำเรื่อยๆซั่น
อันนั้นดึงแห้งข้างฝุ่นมันสิลง จะว่างหันขาดหันเขาก็ได้ดอกเพราะนั้นจับอะไร
เหยียบไว้ที่ก็ได้ตัว
เพราะนั้นดึงอะไรดอก
เหยียบจังได๋มันบ่ฮอดฝั่ง
มันบ่ลงดอกเดี๋ยวมันเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยว
การบ่ทิ้งทิ้งง่ายเด้อ
มันหนาวอ่ะติมัดไว้พ่อใหญ่มัดเอามัดเป็นตรงเอา เพียมัดดึงทางเพียมัด
แต่คนก็ยังสะเมียนอยู่เว้ย
มาเด้อพี่น้องม่วนๆนำกันจ้า หนาวๆพร้อม
เอาวะ
ตอนน้อยได้เอาดู
เด้อ
แต่ก่อนนี้เอาสามเสียนเบิดเลย
โอ้
มันได้จอจังซี่ล่ะเอาง่ายอยู่ดอก
น้ำพอดีมัน
เขาสอดเข้าไปรถแล้วบัดนี้
ทั้งอันทั้งหาทั้งไก่มาวินาขอมันสอดยังไงนึง
โอ้เพิ่นมาใส่ บ่วงหนูละน้อนี่แถวไว้อยู่นี่ พี่น้องไก่แล้วแล้ว
แต่มันย่านกับพวกนี้เอาเวลาได้มาดินเนาะผม
เอาผากลงต่ำเถอะเนาะบ่ะ
ทำมาเป็นหยัง ไปหาหมองกินสิ
เอาขึ้นนี่ละ
เอ้ย
เอาตุ่มก้อนตุ่มก้อนหันตุ่มก้อน
มันเสียงฝา
เดี๋ยว
มันเหยียบสิ ขึ้นหนัก
โอ้เด็ดตายข่อยตาย เดี๋ยวข่อยขึ้นก่อน
เฮ้ยเราไม่พอ ผมจับ
ล้างของล้าง
บังเด้อบังเด้อ โอ้
จับไปชื่อว่าไง
มันค่าอันบ่แม่นมันหนักกัน ขี่กระเตยอยู่บ่
ถึงล่าง
คือมีดอิมซิมแท้น้อยปุ้ย มันมีไม้พร้อมเด้
ไม่หมอกเกาะ
อึบ
โอ้มันหลาย
มือหอบ
เกียดเสือหลาย
มันที่ขีดเลย
เดี๋ยว
ถึงล่าง
เสือมันหลาย
เดี๋ยวมันของอีหยังบุ มันดึงบ่ขึ้น อึบอึ
โอ้
ไม่
กันไว้นี่ละ
มันมีงาไม้นำ
เขาต้องขึ้นไป
เฮ้ย
งวยเอาขึ้นมาต่อไป
มา
เจ้าขึ้นมาเลย
มานี่
ไป
เดี๋ยว
เอามา
หนึ่งสองสาม
นี่เอาซ้ำ
อึบ
ไม่ยังวนจะดังขาด
บอกงาไปงาเดียวหรอก
เออ คือมีดอิมซิมแท้
เอา
นี่อยู่ประคอ
ใส่พี่น้องเอ้ยบาดนี้เอาขึ้นมาอย่างยาก
นั่นดิปลาคอ
ฮะ ใส่
ปลาคอน้อย นั่นดิ
หอย เอาว่องหอยมัน
เอา
เอา โอ้ยผสมเห็ดยากแต่ละปลาเฮาคือบ่มีบาดนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่บักหอยพ่อใหญ่เอ้ยบักหอยระวังเด้อ
หอยบัด
เว้ยมีแต่ปลาหน่อย มันสิได้แต่บักหอยแทน
แต่ปลาข้อน้อยนั่นน่ะ เอามื้อนี้เฮาคือบ่หมานปานใด
โอ้หัวก็จม
มันก็จมเที่ยแรก
อันแรก
นี่ละปลาไง
โอ้ หอยหอย
บ่บกบ่อนบ่ดินดุทาดดุทาดให้เฮาได้เห็นไหม พี่น้อง
บ่มีสัญญาณ
เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนจ้า อ่ะก่อนที่สองแล้วพี่น้องถ้าเบิ่งได้ก่อนนี้สิหมานบ่วางหันบ่หมานจ้า ปูบ่ให้หมาน
ปากท่านไหนยิน
ยังด่าเลย
เฮ้ยเป็นไดเป็นได
อิดเอ๊ะ
เป็นได
ที่ไหนกินแล้ว
ปลายังนี่
อิดอิด
ไหล
ฮะอะไร
อู้ปลาไหล
ไอ้ได้อยู่แล้ว
ปลาไหลก็มี
มีสุกุลสนตันโอ้
ไม
เอ่ อไปยังไปยังนั่น
ปลาคอไง
นี่ก็ปลาคือกันไปแล้วงู
อุ้ย งู
ได้ต้มแล้วฮะ
ไปยังงูออก
1 เม็ด อุ้ยใส่
นั่นน่ะอยู่ข้างทางอ่ะนะ โอ้โอ้โอ้มันสิฟงกลับขึ้นมา
เออ
เก็บไปยังขนาด
ใส่ละ ใส่ละปลาบัด
เก็บอีหยังบาดนี่ไม่หมุย
เก็บปลาหน่อยสักตัวหนึ่ง ปลาอิดนี่
ปื
ไม่
ดบักหอย
พี่หอย
ปูยาหอย
ปอ เอา เฮ้ยปลาเข็งปลาเข็ง
เอา ต้มปลาคอหน่อยนี่ก็ได้ไม่หมุย
ต้มหมดละ
เอ้ยของมักไม่มุ้ย
นั่น
เอาอีกแล้วปล่อยเหมือนนั่นละ
เออ
ปล่อยแล้วปล่อยอีก
ปล่อยแล้วปล่อยอีกตัวเก่าอยู่นี่ละ
ฮะปล่อยไปนี่บัดนี้
เอียงเลยครับต่อ
เดี๋ยวก็ไต่ออก
กุ้งตัวงามๆกุ้ง
เอียง
มันก็ตำบักตัว
เอาใจเนี่ย
เอียงนานๆเลยแบบพ่อเลย
อืม
ว่าไปเศร้าคนเนี่ย
ฮะ
เศร้ามีแห้งแน่
ว่าอันนึงตัดเข้าสุดอันนึงตัดเข้านี่
เอาว่าเนี่ย
พี่น้องเดี๋ยวเก็บปลาซอยเพิ่นก่อน
อันนี้เอาออก
แล้วว่าไปหาบอกอย่างอื่นบอก
จ้า
ว่ามันบ่เต้นบ่ดี
โอ้
เนี่ยมันหลาย
ได้ปลานี่อีกแล้วพี่น้องเอาคือมีแต่ปลานี่แถมมื้อนี้
เนาะ
ปลารวยปลารวยนี่แหละคนสิรวย
คนสิรวย
อ๋อ
มันก็ที่เหรอวะเนาะ
พี่ตาพยสุข ได้สองตัวเลยโอ้บ่แม่นคู่กันบ่
เนาะ
เออ
นี่ตัวนึงเท่าใดแล้ว
นี่แหละปลาเนี่ยมันก็เนี่ยหลายใช่ปะ
อุ้มคือลูกแต่ เนี่ยเหรอ
หลาย หัวน้อยๆตัวใหญ่ๆ
ใช่ล่ะมีอีกบ่ มีแต่ว่าหอย
เอ๊ะกุ้งแหมกุ้งหลายๆแม่
โอ้
เออนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้อิหยังอีกกัน
ย
ตัวเก่า
อีจนอีกแล้ว
โอ้เอ้าคือมีแต่ปลานี่แถมมือนี่
ด้วย
ต้มนี่แหละเอา
ปลารวยปลารวย
ตัวอัน
โอ้นี่อีกแล้ว
โอ้นั่นเห็นบ่นั่น
แม่นเดียว
โอ้ได้3ตัวเลยพี่น้อง
เพราะนั่นที่ว่ามันนั่น
โอ้
มันตำขาออกนี่ตัวเขาดึงผ่าไป
เอ๊ะกุ้งไหม
ต้องมีอะไร
แม่หมวยกุ้งหลายพะนะมื้อนี้
กุ้งได้กล้วยเนี่ย
พี่ก็เรียกหลายๆอยู่นี่
เก็บบัตรที่นี่
งาน
พี่น้อง
เอามาเก็บสิเด้
ไปเข้าหาหันใจ
แล้วอิดแล้วเมีย
หันใจไป
เออ
เข้าบ่ได้หันใจ
แต่ว่าบักหอยบ่หลายถอกก็ว่า
หลายอยู่ดิ
เอ้ยบาดเดียวตัวบ่ไหลครับแก
เห็นบ่
ไปหาเก็บ
พี่น้องเดี๋ยวเก็บปลาซอยเพิ่นก่อนจ้า
มันใช่มันนี่
เป็นไดพ่อใหญ่เฮามื้อนี้
ว้าวครับพี่น้อง หนีจากไฟบ่ได้ที่หนาว
หนาวคักกะติ
ไอ้กลัวแล้วจนตัวสมินคือเขาวายหลีตัวนี้
เออ
จักว่าเป็นต่อแตนก็ลายนี่แหละครับเฮามาโจมกันได้ครับผมพี่น้อง
นี่ พี่น้อง ไปจนเนาะพ่อใหญ่เนาะจับมันกันนะพ่อใหญ่คืออยู่ไกลน้องแท้ล่ะ
นี่
พี่น้อง
ผู้ใดมาก็ห้องโหอยู่ว่าปลานี่มันโตใหญ่โตอ้วนโตพี่เด้บ่นะว่า
เป็นทางผิดเป็นทางผิด โอ้ยพี่น้อง
นี่ครับ ยังอีกสองนี่ครับผมมีสองมือผมก็ได้จับได้แค่สองตัว
ได้เฮาได้4ตัวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ได้สี่ตัววันนี้เขาสิเฮ็ดต้มสมกินนี่ครับ
จ้ะ
แต่ก่อนเขาเจ้าบ้านเฮาบ่มีผู้ใดกินเบิดซุมื้อนี้ว่าแต่ถือ อีหยังอีหยังเขาเจ้าไปขายโลละแพงกว่าบ่คอบ่ว่า
เอ อ
เนี่ยหัวเพิ่นบ่อั่น
บัดนี้คนกินเนาะพ่อใหญ่เนาะ
หัวเพิ่นบ่ใหญ่หัวบ่คอเด้นะ
หัวน้อยๆรุ่นๆพี่น้อง
แต่ว่าตัวเพิ่นสิ หัวแหลมๆแต่ว่าโตบักใหญ่บัดนี้ เขาก็สิว่าเฮ็ด
จ้ะกับบักหอยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นครับ
หอยก็ได้ตั้งว่าคุหนึ่งพี่น้องต้นหน่วยงามๆพอดีๆนี่แหละพ่อใหญ่เฮาก็สิต้มหอยเนาะ
บ้านนนดูอยากกินน้อยๆบ้านทางโคกอยากกินน้อยใหญ่
เพราะว่า จ้ะ
มันเป็นจังไดติผู้อยากกินน้อยใหญ่ น้อยใหญ่มันเป็นหยาบ
จ้ะ
มันเป็นเหนียวพันน้อยๆซำนี้มันเป็น กินหัวเดียวได้เลยซั่นนี่ว่า
เออ
เอ้า
เอาพ่อใหญ่เฮาบัด
บัดนี้เฮาสิไปอยู่กินได้ก็จังเว้าจังว่ากันถึงเด้อครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็สิกับคำว่าสวัสดีจ้าพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ